เลียนหน้าเลียนหลัง
อืม
เลียนใต้เลียนเทิง
ติดหนึ่งติดสี่ติดเจ็ด
ติดอืม คันผู้ใดบ่มีติดตัวนี้นี่บ่ได้เงินเด้อ
ศาลาหลังเก่าปรับปรุงใหม่นะครับเนาะตอนที่ อ่าพอไหวเข้ามาที่แรกปุ๊บนี่ แท่งน้ำเพิ่นก็ทรุดโทรมครับพี่เชี่ยวผม อ่ากะ แห่งว่าซอยปูได้แท่งน้ำขั้นแรกได้แท่งน้ำก่อนเด้อครับเด้อ อ่า เอาอันเสาอันเก่าล่ะครับแต่ว่าเหล็กยังใส่ไม่ อ่าแท่งน้ำได้มาสองแท่งครับพี่ครับผม ครับผม เอา บาดนี้ก็ลอยหันมาปุ๊บก็มา ซอยทางศาลาปู ก็แห่งได้โค้งในหยังเนาะครับเนาะจาก เอฟ ซี ผู้ใจบุญ ทั้งสหรัฐอเมริกาแน่ทั้งสวิตเซอร์แลนด์แน่ นะครับเนาะ บาดนี้เพิ่นมาเฮ็ดหลังนี้พอไหว บ่ฮัดเข้ามาแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นเริ่มเฮ็ดแต่ที่แรกครับก็เลยพา เอฟ ซี มาเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ครับ ผู้ใดใจบุญเนาะครับเนาะ อยากเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างศาลากะติดต่อทางทีมงานมาครับ เอฟ ซี ครับผม ศาลาหลังใหม่เพิ่ง อ่า บ่ทันได้เพิ่งก่อสร้างนะสร้างแล้วครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าพอทันได้ได้เนาะครับเนาะ
เขียนไว้นี่เนาะ
ครับการนมัสการปู่
อ่าเจริญพรเจริญพรเป็นจังไดเนาะ
ครับผม กราบนมัสการครับ
โอ
เป็นจังได้ ลำลำรวยๆโศกๆมันหมานบ่
มันค่าหยังปูคือบ่แตกสามตัว
อืม
มันค่าต่อ
<laughs>
มันค่าต่อ
เออ
อืมคันบ่ค่าต่อนี่ได้เลย
โอ้ได้แค่สองตัวเนาะปูเนาะ
อืมได้แค่สองตัวก็เอาละ
เขาว่าเลขฝันบ่เนี่ย
เอาเลขฝันเนาะ
เออเลขฝันปู
หนึ่งแปดห้าหนึ่ง
แปดห้าหนึ่ง
ห้าห้าแปดหนึ่งหนึ่งพี่น้องเนาะ
อ่า อ่า
ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง
เลขฝัน
เออ
ครับผม
ก็เลขรถเนาะ
เออเลข
แล้วก็เลขวิ่งเนาะปูเนาะวิ่งศูนย์
เลข เลขวิ่งเนี่ยบ่เคยหลุดจักเที่ยเด้อปู่
อ่าเออโอ้สมว่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่ดีล่ะ
แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์เลขวิ่ง
ครับ
อ่าเอาครับผมเนาะ
เป็นตะรุ่นอยู่เด้อเลขวิ่งเนาะ
อ
เออื
ม
เลขวิ่งนี่เป็นตะรุ่นคัก
อืม
ผู้ใดวิ่ง โชคหมานโลดเด้อ
อืม
ก็หลักเก้า ก็บ่มี มาหลักศูนย์
อืม
อืม
แต่ว่าจับ บ่ บ่ฮอดเนาะ
ครับ
จับได้อยู่แต่ว่าบ่ฮอด
ครับ อืม
ก็บอกว่าวิ่งวิ่งลูดเลยศูนย์
ครับผมเออ
สองเด้งเลยเนาะปู
แล้วสองเด้งเลย
โอ
อ๋อ
้
เอาล็อกขามเสียนหน้าคือเก่านั่นล่ะเออ
ครับผม
ล็อกขามเสียนมาคือเก่างวดนี้ก็ สี่ตัวสี่ตัวนี่ก็มีเก้าหก
อืม
สามศูนย์
อืม
ล็อกข้ามเสียน
อืม
ต้องวาดรูปล็อกข้ามเสียนให้ปูก่อน สี่ตัวมีตัวใดก็ปู
เก้าหกสามศูนย์
เก้า หก สามศูนย์
สามตัวบนก็คือหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
สามตัวซ้าย สองห้าแปด
สองห้าแปด
เอาไปวิ่งก็หนึ่งสี่เจ็ด
วิ่งหนึ่งวิ่งสี่วิ่งเจ็ด
นี่วิ่งหนึ่งวิ่งสี่วิ่งเจ็ด
อันข้างบนนี่เป็นเลขวิ่งนะปูเนาะ
นี่ อ่าเลขวิ่ง
ที่ตัว
เพราะว่าเขาเจ้าบ่มาน้ำกัน
ครับ
โดนๆมันจะมาเท่านึง เอาไปวิ่งได้เลยแล่นหน้าแล่นหลัง
อืม
อืม
แล่นใต้แล่นเทิง
ติดหนึ่งติดสี่ติดเจ็ด
ติดอืม กันผู้ใดบ่มีติดตัวนี้นี่บ่ได้เงินเด้อ
โอ
โอ้
อ้ย่าไปเสียเสียเงิน
อย่าไปซื้อเสียเงิน
โอ
ครับ
เออ้
ครับผม
อืม งวด
อืม
งวดสิมาเนี่ยก็ได้
อืม
กันบ่ติดหนึ่งติดสี่ติดเจ็ดนี่ก็
อืมมันสิมาน้ำกันเตี้ยตัว
บ่บ่ได้กัน
อืม
บ่ได้ดอก
ต้องเอาสามตัวนี้ไปติด
ต้องเอาสามตัวไปติดแล้วก็
อืม
จับคู่จับคู่
จับคู่
อืม
จับคู่จับคู่ให้สี่ สี่คู่สี่ตัวนี่แหละ
อืม
เก้าเก้าศูนย์หกศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
หกศูนย์
แล้วก็หกสาม
ศูนย์ หกสาม
มานี่ก็ สามตัว
อ่ะ
สามตัวก็มีหก สี่สอง
หก สี่สอง
แล้วก็เก้าเจ็ดห้า
เก้า เจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
สาม เจ็ดห้า
นี่นี่ระวังสามเจ็ดห้านี่
โอ้
โอ้ตัวระว่างอ่ะ
ตัวระวัง
ตัวอันตราย
ตัวอันตราย
โอ
กัน้ซื้อในเสียเงินเลยได้ตัวเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ย ว่ามันว่องกับปู เสียเงินดิ
อืม
เสียเงิน
โอ้ย
อืม
กำลังว่าสีว่องใส่หมวกไปก่อนนะ
เออคือจังเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดนั่นแหละ
เอ
นั่นแหละ
อ อืม
ตัวอันตรายคักคัก
อืม
มันอันตรายว่ามันสิไม่โชคลาภมันอันตรายไปทั้งอื่นดิ
เอาวงกลมวงกลมไป
ครับ
วงกลมไป หกสามกับหกสี่สอง
หกสามกับหกสี่สองครับ
สามเจ็ดห้าเนี่ยกับเก้าเจ็ดห้าเนี่ยปล่อยมันออก
อืม โอ้
อืม
กันไว้นี่ละ
ตัวกันไว้นี่ละ
อืม
ใส่หมวกไว้นี่
อ่า นี่ระวังดีๆระวังดีๆ
อืม
ส่วนผู้ใดสิวิ่งก็ ไปวิ่งเลยเลยเนี่ยบ่หลุด ตั้งแต่ปีหกเจ็ด ปีหก หกเจ็ดมา
อืม
บ่หลุดจักเที่ยเนี่ย
โอ้เด็กวิ่งชุดเนี่ย
เลขวิ่งสุดเนี่ย
ครับผม อ๋อ เลขวิ่งไม่มีหลุดนะครับ เอฟ ซีครับผม
ไม่มีหลุด
ตั้งแต่ปีหก
ถ้าผู้ใดซื้อบ่ติด สามตัวนี่ก็
อืม
แสดงว่าบ่ได้เงินแล้ว
โอ
เสีย้
เอ้าเจ็ดหามันก็ติดอยู่เลยเหรอปู
แต่จังว่ามันติดนั่นละมันสิเสียเงินอยู่นั่น
อืม โอ้
<laughs>
ว่ามันสิได้เงินเสียเงินดูปูก็ติดซุ่มนี่
อยู่กันติดซุป
อืม
ระวังดีๆระวังดีมันออกมันออกซับซ้อนแต่เด้
ครับผมอืม
อืม ออกซับซ้อน
เลขชุดนี้ออกซับซ้อนเลยว่าติ
อืม สำหรับเอ่อล็อกขามเขียนก็มี
ครับ
มีเก้าศูนย์ หกศูนย์
อ่า
หกสาม
ครับผม
หกสี่สอง
อืม
เก้าเจ็ดห้าแล้วก็สามเจ็ดห้า
ครับอืม
ก็เน้นไป หกสามกับหกสี่สองเนาะ
โอ้ตัวเน้นเนาะครับเนาะ
ตัวเน้น
หกสามกับหกสี่สองครับ
ส่วน ส่วนตัวกันนี่ก็ระวังดีๆ
อืม
ระวังดีๆ
ครับ
ย่านแตะเลขเป่าเท่านั้นซุ่มเนี่ย
โอ
เออแม่น้
อืมกันเลขเป่ามาสยบเลยยกธงขาวไว้
โอ
โอ
ซะก่อน้
้
ขอขอล่าไว้ก่อนเลย
ขอลาก่อน
อืม
<laughs> เอาอ
อืมื
ม
ลาไว้ก่อนกันแต่มันออกเป่านี่บ่ได้กิน
อืม ครับ
อืมครับผม
อืม กันเฮ็ดไว้หลายก็บ่บ่ได้กิน
โอ
อืม้ เห็นว่างวดนั้นคำออกปอมานี่คือคืองวดว่าหันน่ะ
เออ
อืม
ยกท่งล่าเลย
ยกธงลาเลย
โอ้ เจ็ดศูนย์ศูนย์เป่าอืม
อืมเจ็ดศูนย์ศูนย์เป่าใส่แปดหนึ่งหนึ่งมันก็บ่ถูกแล้วเนาะ
อ่า ครับผม
อื
ครับอืม
อืมแปดหนึ่งหนึ่งแต่ว่าก็เก้าสอง
ม